ใกล้จะเป็นแบบว่าว่าที่นักบินหญิงแล้ว
ค่ะ
ใกล้ความจริง
ใกล้ใกล้แล้วค่ะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่เพราะว่าอเมริกาก็ยังกลับไม่ได้ค่ะอืม
เออ เออของฟ้าเรียนเป็นหลักสูตรที่ไหนอะไรยังไงลูก
ก็เป็นหลักสูตรที่อเมริกาค่ะเป็นแบบหลักสูตรถ้าถ้าเป็นภาษาอเมริกาก็คือ
อือหือ
เอฟ เอ เอ
อ่า
ค่ะ
ก็คือเป็นนักบินเลย
ใช่แต่ว่าเป็นนักบินของอเมริกาค่ะถ้าจะมาบินที่ไทยก็ต้องสอบ
อ๋อ
มาสอบที่ไทยอีกรอบ
แสดงว่าตอนนี้คือเราเรียนจบตามหลักสูตรเขาหมดแล้ว
ใช่ค่ะก็เหลือไปกลับไปสอบเพื่อขอใบอนุญาตเขาเรียกว่า
อืม อ่า
license อะค่ะอืมที่อเมริกา
อ่าอ่า คือก่อนหน้านี้ก็แสดงว่าก็ไปเรียนที่นู่นยาวเลยแล้วก็กลับมารับงานละครหรือยังไงเรียนหาย
ใช่ค่ะใช่ก็ก็หายหายไปเลยค่ะก็จะมีพอถ่ายถ่ายภาพยนตร์เสร็จใช่ไหมคะก็หายตัวไปเลย
อืม อืม อ่ามีช่วงที่เราหายเงียบไปเลย
ค่ะ เงียบไปเลยค่ะ
อ่าฮะเออ
ค่ะก็เคยเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เอออย่างตอนนี้เองพอมันเจอโควิดแล้วบินกลับไปไม่ได้มีแบบ ยังไงบ้างคะวางแผนสำรองแผน
อืม
บี ไว้ยังไงไหม
จริงๆก็มีเด็กไทยที่บินกลับไปเรียนนะคะแต่ว่าคุณแม่ไม่ให้
อืม
<laughs> ไม่ให้ไปเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่มีแผนสำรองก็คือภาวนาว่าเมื่อเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นก็คงได้กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม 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 แสดงว่าตอนแรกฟ้าก็อยากจะบินกลับไปเรียนเพราะเพื่อนๆอืม
ก็อยากกลับเพราะว่ามันใกล้จบแล้วอยากทำให้มันเสร็จตอนนี้มันคลาคาซังใช่ไหมคะแต่ก็ถ้ามองในแง่ดีก็ถือว่าได้มีโอกาสรับละครละกันเต็มที่ได้เดินหน้าทำงานเต็มที่ละกันค่ะในช่วงนี้
อืม เออ เออ ก็เหมือนพอว่างๆช่วงนี้ก็เลยมีละครยาวรัวๆเลย
ใช่พอผู้ใหญ่รู้ว่ากลับไม่ได้ก็เลยให้ละครยาวไปเลยอะไรเงี้ย
<laughs> ยัดละครเลย
เออยัดไว้เลยค่ะเออ
เออ แล้วอย่างถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสบินกลับไปได้อะไรเงี้ยฟ้าเราจะงานวงการบันเทิงจะยังไงลูกจะหายไปอีกไหมหรือยังไง
คงไม่หายค่ะรอบนี้คงไปแบบสั้นๆอะไรเงี้ยค่ะนานสุดก็สองอาทิตย์อะไรเงี้ยอืมอืมเพราะว่าแค่กลับไปสอบเฉยๆค่ะ
อืม เออ อืมแล้วอย่างนี้เราอยากจะประกอบอาชีพเป็นนักบินจริงๆไหม
ไม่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 
เหรอ
ไม่ค่ะไม่ก็ ก็ณตอนเนี้ยยังเด็กอยู่คือยังก็มีโอกาสตัดสินใจก็ยังอยากจะแบบเป็นนักแสดงไปก่อน
อืม อ่า
ค่ะวันหนึ่งที่ถ้ามันมีโอกาสได้ทำก็ก็คงทำแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะอืม
อืม เออแล้วทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจแบบอยากจะไปเรียนเป็นนักบินนะคะ
คือคุณแม่เป็นแอร์ค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นช่วงที่เพื่อนก็ entrance กันแบบปกติหนูก็
อืม
entrance เหมือนกันแต่ว่า
อืม
มันเป็นช่วงที่หนูแบบติดแตกอะค่ะแบบกำลังคิดเหมือนไม่เคย
เออ ค้นหาตัวเองค้นหาตัวเอง
เออเหมือนไม่เคยมานั่งคิดกับตัวเองเลยว่าอยากอยากอยากเรียนอะไรอะไรเงี้ยจนจนมานั่งคิดแล้วก็เออนักบินน่าจะเป็นสิ่งที่อยากเรียน
อืม อ่า
อืมแต่ว่าอยากเรียนกับอยากทำก็คนละอย่างอีกนะคะเออแต่ว่าอยากเรียนอะอยากเรียนนักบินค่ะ
เออ เออแสดงว่าความคิดเราคืออยากเรียนนักบินแต่อยากจะเป็นนักแสดง
ใช่ เออแปลกไหมหนูว่าหนูก็แปลกเออเออเออ
เออ เราคิดว่าถ้าอนาคตเราจะทำควบคู่กันไปได้ไหมลูก
ไม่น่าจะได้ค่ะ มันก็คงต้องเลือกอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
ก็ถ้าเป็นนักบินก็คงทำงานหนักใช่ไหมคะถ้าเป็นนักแสดงก็หนักเหมือนกันมันก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยอืม
อืม เออ อืม อย่างตัวฟ้าเองเราต้องไปสอบ license ที่นู่นแล้วเราจะมีโอกาสแบบมาเป็นนักบินที่ไทยไหมหรือว่าไว้เป็นเรื่องของอนาคต
น่าจะมีคือจริงๆอ่ะกลับมาสอบเอาไว้แล้ว แล้วก็แบบมาดูลาดราวไว้แล้ว
อืม อ่า
ค่ะแต่ว่าคือคิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าคืออยากเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เด็กแล้วโอกาสมันมาถึงเราก็รู้สึกว่าเราต้องทำในสิ่งที่เราอยากจะเป็นก่อน
อืม เออ อ่าฮะ
ส่วนนักบินเป็นอาชีพที่ที่เรารู้สึกว่ามันยังไกลตัวเองเกินไปหน่อยถึงแม้ว่าจะขับเป็นแล้ว
อืม อืม
เป็นนักบินแล้วแต่แต่ก็รู้สึกว่ามันยังเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากที่จะไปประกอบอาชีพคือทำซ้ำๆทุกวันอย่างเงี้ยหนูว่าหนูก็คงเบื่อค่ะ
อืม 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 เออมันเป็นรูทีน
เออ ใช่นักแต่ว่านักแสดงนี่คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆอืมค่ะ
อื อืม อ่าฮะเปลี่ยนไปตาม character อย่างนี้เอออย่างปีนี้นี่ฟ้ามีละครกี่เรื่องระหว่างที่ช่วงรอแบบจะกลับไปสอบที่นู่นเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs> หมายถึงรวมที่เคย on มาแล้วปะคะ
เออ
ละภาพยนตร์หนึ่งละครก็ประมาณหนึ่งสองใช่ไหม
เออ
อ่าสาม อ่ะสี่ละกันอ่ะอ่ะอ่ะตีซะสี่อ่าอ่าสี่ละกันค่ะ
สี่อ่าพูดเป็นมงคลเออ อย่างเรียกว่าตัดสินใจถูกไหมที่เราออกมาเป็นฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยเพราะเหมือนแบบตัวเราเองออกก่อนนี้ก็อามีสังกัดพอเป็นฟรีแลนซ์มันแตกต่างกันหรือมันรู้สึกดีกว่าไหม
อืม ค่ะ มันก็ทำให้เราได้เจอองค์กรหลายๆองค์กรละกัน แล้วมันก็ทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเหมือนเราเราชอบที่จะทำงานกับที่ไหน
อืม อืม
มากกว่า แต่ถามว่ามันก็ดีกว่าตรงที่ว่ามันเปิดกว้าง
อ่า
ส่วนมากนักแสดงใหม่ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เป็นฟรีแลนซ์หนูเป็นโชคดีที่ได้เป็นก็ได้ลองสนามเยอะๆก็ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ แต่ตัวฟ้าเขาถือว่าค่อนข้างตัดสินใจไวมากกับการเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์นะลูก
ไวมาก
เออเรามองไงเพราะคนอื่นอาจจะแบบอ่ะสามสิบกว่าค่อยออกหรืออะไรเงี้ยหรือแบบมีชื่อเสียงแบบเปรี้ยงป้างจากช่องก่อนอะไรเงี้ย
หนู หนูอาจจะเข้ามางงๆด้วยมั้งคะเออหนูไม่ได้มีแบบเหมือนคือหนูอาจจะไม่ได้เดิน
เออ
pattern เหมือนที่คนอื่นเดินนะหนูก็เดินมามั่วๆของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
จนมันจับทางได้มาเป็นฟรีแลนซ์ก่อนคือถามว่าตั้งใจไหมก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันก็งงๆว่ามันมาได้ยังไง
อืม เออ จะพัดจะผูมาทางนี้
ใช่ก็เลยก็เลยอยู่แบบนี้ไปอะไรเงี้ยก็โชคดีที่ผู้ใหญ่ก็คือคอยสนับสนุนอยู่
เออ เมตตาเนาะ
ค่ะอืม
เออ แล้วอย่างนี้เราการแข่งขันมันค่อนข้างสูงเนาะเดี๋ยวนี้แบบนักแสดงฟรีแลนซ์เยอะมากฟ้าเราทำยังไงอะลูก
ไม่ไม่ค่อยเครียดค่ะเพราะว่าฟ้าเชื่อว่าบทเป็นคนเลือกเรามากกว่าคือถ้าถ้าอันไหนเป็นของเรามันก็จะเป็นของเรา
อืม อ่า อืมอืม
อะไรที่เรากระเสือกกระสนมากเกินไปแล้ว
เออ
ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อืมถ้าเราเราอะไรที่มันจะเป็นของเรามันก็จะเป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออมองโลกบวก
บวกบวกค่ะเออ
เอออย่างตอนนี้เราต้องแบบมีเขาเรียกว่าอ่ะเรามีชื่อเสียงแล้วแต่ว่าเราต้องตระเวนสาย casting อยู่ไหมหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่มีเวลาไม่มีเวลาได้
ก็จะเป็นผู้เออ
cast ค่ะ
เออ
เออแต่คือเดี๋ยวนี้คือจะกลายเป็นว่าผู้ใหญ่จะเป็นคนแบบวางงานให้แหละจะไม่ใช่เราแบบว่าไป
อืม อ่า
cast อะค่ะจะเป็นแบบว่าผู้ใหญ่มองความเหมาะสมแล้วก็ติดต่อมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม เออ พอเป็นฟรีแลนซ์แล้วเจองานแปลกๆบ้างไหมฮะฟ้า บทบาทแปลกๆหรืองานแบบแนวแปลกๆที่มาให้เราทำอะไรเงี้ย
คิด คิดว่าที่เจอแปลกที่สุดคงเป็นว่าเราอายุแบบยี่สิบเอ็ดอะค่ะแต่เล่นบทแบบว่า
อ่า คุณแม่เลยเหรอ
ไม่ไม่ก็โตไปแบบแต่งงานแล้วแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นบทที่เกินวัยไปเยอะอันนี้คงน่าจะเป็นเรื่องที่แปลกที่สุดแต่ก็ท้าทายอีกแบบอืมค่ะ
อ๋อ อืม เออ แล้วเรารับไหมเรื่องนี้
รับรับรับ
เออ
ก็เหมือนเรื่องก่อนหน้านี้ก็รับค่ะเออ
อ่าฮะเออทำไมถึงรับบทเกินวัยอะครับ
คือก็ก็อย่างที่บอกว่าบทมันเป็นคนเลือกเราใช่ไหมคะอะไรที่มันเข้ามาแล้วอะถ้ามันไม่ได้น่าเกลียดแม้ว่ามันจะแบบเราอาจจะไม่ได้ชอบใจมากแต่เรารู้สึกว่าผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นแล้วว่าบทนี้ต้องเป็นเรา
อืม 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 อ่า
เราก็รับเลย
ก็รับเลย
ก็คือเราก็เชื่อผู้ใหญ่อะค่ะอืม
เออ อย่างนอกจากงานแสดงเองฟ้ามีอย่างอื่นอีกไหมที่เราทำในชีวิตเราอย่างเช่นพวกงานอดิเรกหรือว่าธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยลูกมีไหม
ไม่มีเลยค่ะหนูเป็นผู้หญิงที่น่าเบื่อมากเลยอะ
หรอ ทำไมอ่ะ
หนูหนูมีชีวิตหนูมีแค่แค่ทำงานแล้วก็เรียนหนังสืออะไรเงี้ย
เออ เออ
ค่ะทุกวันนี้ก็จะเป็นชีวิตก็จะมีความเป็นแบบแอบรูทีนนิดนึงคือ
เออ
ก็ทำงาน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 
อือหือ
ว่างก็ไม่นอนก็อ่านหนังสืออย่างแค่นี้เองอะค่ะอืม
เออก็แสดงว่าเราเป็นคนเขาเรียกว่าไม่ได้ฝักยังไม่ถึงวัยด้วยไหมหรือว่ายังไงที่เรายังไม่อยากคิดเรื่ รื่องธุรกิจ
ยังไม่ถึงวัยด้วยพอรู้สึกว่า
อืม
ตัวเองอะยุ่งงานยุ่งมากแล้วพูดตามตรงเลยหนูก็ไม่ได้มาสายธุรกิจใช่ไหมคะถ้ามันไม่มีคนที่แบบสนับสนุนหรือว่าคอยช่วยให้เป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยคงยากมากเลยอะหนูเป็นสายแบบ
อืม อืม อ่า เออ
สายทฤษฎีอะ
อ่ะฮะ
เออปฏิบัติไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เออเป็นวิชาการไปแนวนั้นเอออย่างตอนนี้หัวใจล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะฟ้า
อืมค่ะค่ะ ค่ะ หัวใจเป็นไรคะ
หัวใจสีชมพู
ไม่เป็นโรคหัวใจค่ะ
มีหรือยังอุ้ยแต่อย่างนี้แสดงว่ามีแล้ว
<laughs> ก็เรื่อยๆมีความสุขดีมีความสุขดีค่ะ
เออ นอกหรือในวงการนะคะลูก
นอกนอกค่ะนอกอืม
เออคุยกันนานแล้วใช่ไหม
ก็สักพักสักพักค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เล่นละครเรื่องนี้หรือว่าตั้งแต่ตอนไหนคะ
อุ้ยนานแล้ว
หรอ
ก่อนก่อนหน้าอีกค่ะอ่า
เออก็คนเดิมเลย
คนเดิมคนเดิมค่ะ
happy ดี
happy มากค่ะ
เขาเข้าใจงานในวงการเราไหม
เขาไม่ก้าวก่ายดีกว่าคือก็ทุกคนรู้ว่าต้องทำอะไรใช่ไหมคะเขาก็มีงานของเขาเรามีงานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่าฮะเออ
ตราบใดที่มันเป็นรายได้แล้วมันสุจริตก็โอเคค่ะอืม
เออ อืมแล้วเขาต้องปรับตัวไหมฮะพอเขาแบบเอามาคบกับนักแสดงหรือดาราอะไรเงี้ย
ไม่เลยค่ะเพราะว่าชีวิตชีวิตธรรมดาของหนูหนูไม่ไม่ได้ทำตัวแบบเป็นนักแสดงอะหนูคือเด็กคนนึงเลยที่ตามวัยเลยไม่ได้ไม่ได้มีความแบบ
อ่า เออ
ฉันต้องแบบสวยตลอดเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเด็กตามวัยค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นหนูก็คือคนธรรมดาในสายตาเขาอะไรเงี้ยอืม
เออเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ happy ความรักก็ happy
ถือว่า ปีนี้ดีค่ะเออ
เออโอเคขอบคุณค่ะลูก
อ่ะ
อินเสิร์ตค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ Nine Entertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ